สะเทือนเกาหลีกันอีกแล้วครับแห่ทึ่งวิภาวีหลังจากเกมล่าสุดก็พาฮุนไดครับสามารถเอาชนะเปเปอร์เซฟวิ่งทีมของจองอาครับเอาชนะไป3-1 เซตซึ่งเกมนี้เนี่ยโอ้โหแฟนของฮุนไดเนี่ยพากันทึ่งวิภาวีครับซ้อมเพียงแค่2วันเกมแรกเนี่ยก็ทำเอาโค้ชยกนิ้วให้เลยครับต้องชื่นชมต่อหน้าสื่อแล้วสื่อแดนโสมเนี่ยก็ตะลึงถึงกับตีข่าวใหญ่กันทีเดียวครับกับฟอร์มของวิภาวีที่เล่นได้โดดเด่นเหลือเกินครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำแต้มแบบปรุโปร่งทะลุปรุโปร่งมากมายครับแต่ว่าเกมนี้เจ้าตัวก็มีส่วนกับเกมพอสมควรเลยครับโค้ชถึงขั้นไม่เปลี่ยนออกเลยครับใน4เซตนี้โอ้โหก็ถือว่าโค้ชเนี่ยเชื่อใจมากๆครับสำหรับวิภาวีแล้วก็มั่นใจในความสามารถของเจ้าตัวที่มีเกมรับที่เหนียวแน่นจริงๆครับเกมนี้สามารถพาทีมชนะไปได้3-1 เซตหลังเกมเนี่ยแฟนๆของเกาหลีก็ออกมาให้การชื่นชมมากๆครับเกมนี้วิภาวีเองก็เล่นดีมากครับมีเกมรับที่เหนียวขุดเกมรับเดี๋ยวดีมากครับเสิร์ฟจี้ได้แต้มต่อเนื่องทำให้ทิ้งห่างครับแม้ว่าเกมรุกของวิภาวีเนี่ยอาจจะมีไม่มากนักครับเพราะว่ามือเซตยังไม่ส่งให้ต่อเนื่องอาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยไปรับบอลแล้วจังหวะไม่เอื้ออำนวยนะครับจังหวะแบบนั้นก็เลยไม่ได้ขึ้นตีซะส่วนใหญ่วิภาวีมีส่วนสูง 174 เซนติเมตรซึ่งเล็กกว่าผู้เล่นหัวเสาทั่วไปแต่เขาก็ยังมีความสามารถในการกระโดดที่ดีและบินได้นานดังนั้นเขาจึงสร้างความประทับใจอย่างมากด้วยการพยายามโจมตีแบบที่ทรงพลังจริงๆเนี่ยครับสื่อเกาหลีโอ้โหชื่นชมวิภาวีมากเลยนะครับคือดูจากเนื้อหาข่าวเนี่ยก็เป็นการชื่นชมแบบประทับใจเลยครับถึงแม้ว่าจะสูง 174 เซนติเมตรแต่ก็ยังบอกว่าการกระโดดของวิภาวีเนี่ยเป็นการกระโดดที่ดีแล้วก็บินอยู่ในอากาศได้นานนะครับจังหวะตีก็เลยแรงเฉียบคมและสื่อเกาหลีก็ยังบอกต่อครับเขาบอกว่าหลังจบเกมเนี่ยโค้ชของ Hyundai Engineering หรือว่าโค้ชของวิภาวีเองก็ออกมากล่าวหลังเกมครับซึ่งเขาก็ได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับวิภาวีครับเขาบอกว่าเป็นการยากที่จะตัดสินใจจากการซ้อม2วันและถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยเขาจะสั่นคลอนนิดหน่อยแต่ผมคิดว่าเขาจะดีขึ้นในอนาคตและเขาเป็นผู้เล่นที่มีพื้นฐานโดยเฉพาะเมื่อเขาเข้าใจถึงคุณภาพการเสิร์ฟของเกาหลีแล้วเป็นผู้เล่นที่น่ากลัวอีกหนึ่งคนเลยเนี่ยครับเป็นบทสัมภาษณ์ของโค้ชเกาหลีครับโค้ชของฮุนไดในสัมภาษณ์หลังเกมกับวิภาวีนะครับโดยเขาก็ชื่นชมแหละเขาก็บอกว่าวิภาวีเนี่ยเป็นผู้เล่นที่มีพื้นฐานที่ดีครับและก็ไม่อยากตัดสินใจกับการซ้อมแค่2วันวิภาวีเนี่ยเขาเปิดใจครับเขาบอกว่ารู้สึกดีที่ทีมชนะแต่ว่าก็มีข้อผิดพลาดมากมายผู้เล่นวีลีกเนี่ยมักจะเสิร์ฟได้ค่อนข้างนานฉันก็คิดว่ามันดีกว่าลีกที่ฉันเคยเล่นมาก่อนหน้านี้และจำเป็นต้องมีความพยายามมากขึ้นเนี่ยแหละครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ของวิภาวีครับสัมภาษณ์ก็ถ่อมตนด้วยนะครับตามสไตล์ของไทยเราและบทสรุปปิดท้ายของสื่อเกาหลีครับเขาก็ออกมาบอกว่า วอลเลย์บอลไทยเนี่ยแซงเกาหลีไปแล้วเมื่อถามถึงระดับการสนับสนุนจากสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยถ้าทำผลงานได้ดีก็จะได้รับรางวัลแม้ว่าภาษาจะแตกต่างกันแต่ว่าความธรรมดาของการเป็นชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในประเทศอื่นดูเหมือนว่าจะช่วยให้ผู้เล่นเนี่ยพึ่งพากันและกันและกำลังสนใจว่าวิภาวีจะโชว์ฟอร์มอย่างนุ่มนวลในวีลีกเกาหลีใต้หรือไม่เนี่ยแหละครับก็เป็นคำถามครับของสื่อเกาหลีคือก็มีคำถามมากมายอยู่แล้วครับสำหรับเกาหลีโดยเฉพาะเกมนี้วิภาวีครับได้รับเสียงชื่นชมจากแฟนๆของเกาหลีใต้เยอะมากแฟนๆของฮุนไดนั่นแหละครับคือหลายๆเม้นต์เนี่ย ต้องยกย่องเลยครับบอกว่าด้วยวิภาวีเนี่ยมีเกมรับที่เหนียวจริงๆเขาทำได้ดีนะครับและก็บอกว่ายังทึ่งกับฟอร์มของเขาที่ซ้อมเพียง2วันเท่านั้นนะครับซึ่งแอดเดียก็ได้รวบรวมคอมเมนต์มาให้คุณผู้ชมรับชมกันในคลิปนี้กันด้วยครับซึ่งเมนต์แรกเขาบอกว่าวิภาวีเนี่ยเป็นผู้เล่นที่น่ารักมากๆนะครับอีกเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าไม่น่าตลกเลยที่วิภาวีและคิมดาอินกลายเป็นเพื่อนสนิทกัน คือก็มีการหยอกล้อกับหลังจบเกมไป2วันแต่ว่าสนิทเหมือนอยู่กันเป็นปีแล้วนะครับวิภาวีกับเพื่อนร่วมทีมเอาเรามาต่อกันที่อีกเม้นหนึ่งครับเขาบอกว่าดูที่ในสนามวิภาวีก็อบอุ่นดีใจที่ได้เป็นเพื่อนกับผู้เล่นมากมายในช่วงเวลาสั้นๆนิสัยของเขาเนี่ยดูเป็นเพื่อนที่ดีเรามาทำให้ดีที่สุดด้วยกันเถอะส่วนอีกเม้นหนึ่งครับเขาบอกว่าโอ้ฉันแค่อยากเห็นวิภาวีเนี่ยโชว์ฟอร์มการเล่นอดุดันของเขาอีกครั้งเหมือนกับการเล่นในทีมชาติไทยเนี่ยครับอยากเห็นฟอร์มของวิภาวีครับที่เล่นให้กับทีมชาติไทยโดยเฉพาะแมตช์ที่เราชนะแคนาดาได้ครับแมตช์นั้นเนี่ยวิภาวีโดดเด่นมากในศึก VNL เอาล่ะมาต่อที่อีกเม้นต์หนึ่งครับเม้นต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันดีใจมากที่โมมาเนี่ยอยู่ในทีมของเราฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับการโจมตีของวิภาวีแต่ฉันดีใจที่เธอทำได้ดีตั้งแต่เล่นทีมชาติผู้เล่นทุกคนก็มารวมตัวกันฝึกซ้อมเพียง2วันเท่านั้นผมกังวลเรื่องความแข็งแกร่งของพวกเขาแต่เราก็ยังทำงานร่วมกันได้ไม่ดีนักเลยมีข้อผิดพลาดแปลกๆบ้างแต่มันก็จะค่อยๆดีขึ้นเนี่ยครับเป็นอีกเมนหนึ่งที่ดีเลยนะครับเอามาต่อกันที่อีกเมนหนึ่งครับเขาบอกว่าเสียดายที่ดาอินกับวิภาวีกลายเป็นเพื่อนสนิทกันอีกเมนหนึ่งเมนต่อมาครับเขาบอกว่า วิภาวีมีเกมรับที่เหนียวมากพวกคุณทำได้ดีฉันรู้สึกสบายใจกับทีมเราแล้วเนี่ยครับถึงขั้นสบายใจเลยครับมีเกมรับที่เหนียวแต่ก็อย่าลืมนะครับวิภาวีเนี่ยเป็นตัวตีหัวเสาใจรับบอลอย่างเดียวโอกาสตีจังหวะตีก็ น่าจะมีน้อยเลยครับอย่างเกมนี้โดนเสิร์ฟจี้โดนอะไรตลอดแต่ว่าก็ยังรักษาฟอร์มไว้ได้ครับผิดพลาดค่อนข้างน้อยสำหรับวิภาวี เอาล่ะมาต่อกันที่อีกเม้นหนึ่งครับเม้นต่อมาเขาบอกว่าวิภาวีสุดยอดมากจนยกนิ้วให้เลยฉันขอบคุณที่คุณทำเต็มที่อีกเม้นหนึ่งเม้นต่อมาครับเขาบอกว่าวิภาวีเราดีใจที่คุณมาร่วมทีมต่อจากนี้ขอให้โชคดีกับฮุนไดอีกเม้นหนึ่งเม้นต่อมาเขาบอกว่าฉันได้ดูการเล่นของวิภาวีมากมายแต่ว่าก็ขอบคุณมากที่ยังคงอยู่กับทีมของเราเนี่ยครับโอ้โหหลายๆเม้น ก็ยังดีใจนะที่วิภาวีมาครับยังชื่นชมบอกว่าความพยายามโจมตีกลับของวิภาวีทำได้ดีมากฉันยังทึ่งกับการเล่นของเขาอยู่ในเกมนี้เนี่ยครับก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนๆเกาหลีใต้หรือว่าแฟนๆของฮุนไดครับที่ได้เข้ามาคอมเมนต์หลังเกมที่ต้นสังกัดของวิภาวีเอาชนะคู่แข่งได้3-1 เซตครับก็เป็นเกมอีกหนึ่งเกมที่ได้เปิดตัวอย่างสวยงามและก็ได้รับเสียงตอบรับจากแฟนๆของฮุนไดเยอะมากครับและก็ยังมีสื่อเกาหลีด้วยที่ตีข่าวพาดหัวใหญ่กันทีเดียวเรียกว่าการไปของสาวไทยครั้งนี้ไปตีตลาดได้อย่างน่าเหลือเชื่อเลยครับทั้งธนัชชาก็โด่งดังในเกาหลีอย่างวิภาวีก็โด่งดังเลยคนนึงก็เป็นพรพรรณเลยครับก็ต้องรอติดตามกันซึ่งพรพรรณเนี่ยสื่อของเกาหลีจับตามากๆนะครับเพราะว่าเป็นมือเซตอันดับต้นๆของโลกและก็เป็นมือเซตตัวจริงของประเทศไทยเราด้วยสื่อเกาหลีก็จับจ้องมากครับถ้าได้เล่นเมื่อไหร่เกาหลีตีข่าวใหญ่แน่นอนครับยังไงก็รอติดตามกันครับเหลือพรพรรณที่ ยังไม่ได้ลงสนามครับยังไงก็รอตามเชียร์กันนะครับกับวอลเลย์บอลหญิงของไทยเราที่โกอินเตอร์ครับช่วงนี้รอติดตามกันยาวๆครับทั้งลีกเกาหลีลีกญี่ปุ่นดูกันให้เต็มอิ่มไปเลยนะครับเอาล่ะส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการนำเสนอข่าวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับกับข่าวเด่นในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ